สงครามบัลลังก์สวรรค์ตอนที่ 75 ถึงตอนที่ 76 วรยุทธ์ที่พวกเจ้าตามหาซ่อนอยู่ภายในกาแล็กซี่แห่งนี้ ภายในกาแล็กซี่แห่งนี้ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สำนักเหนือนภาที่ที่พวกเราเก็บวรยุทธ์ไว้ แม้แต่วรยุทธ์ระดับเทพเจ้าก็ยังมี แต่ว่า ถ้าพวกเจ้าไม่มีความสามารถและโชคที่เพียงพอแล้วก็ ข้ากลัวว่าพวกเจ้าจะกลับไปมือเปล่า ทำไมพวกเราต้องกลับไปมือเปล่า วิญญาณวรยุทธ์แต่ละตนมีผู้พิทักษ์ปกป้องอยู่ การที่จะครอบครองวรยุทธ์นั้นจะต้องล้มผู้พิทักษ์ให้ได้ก่อน นั่นคือทั้งหมดที่ข้าจะพูดแล้ว พวกเจ้าเริ่มกันได้แล้ว แค่นั้นเหรอ พวกเราแค่เริ่มกันตอนนี้เลย เราข้ามพวกเรื่องไร้สาระก่อนดีไหม ใช่ พวกเรารอกันมานานมากพอแล้ว นี่คงจะสนุกน่าดู มันไม่ง่ายหรอกนะที่จะครอบครองวรยุทธ์ระดับเทพเจ้า เราได้วรยุทธ์ชั้นกลางง่ายๆแค่จับอากาศ แต่พนันได้เลยว่าระดับเทพเจ้านั้นต้องซ่อนอยู่ไกลออกไปมาก นั่นมันภาพลวงตา โอ้ ข้าเรียกแกละกัน ฮะ พยายามหนีงั้นเหรอ อย่าเร็วนักสิ เอ้า มันหนีไปซะแล้ว เจ้านกกระจอก อยู่ดีๆแขนของข้าเรืองแสงขึ้นมา เจ้าเป็นคนทำมันใช่ไหม ถ้าเจ้ากล้าสร้างปัญหามากแล้วก็ เจ้าก็กล้าพูดออกมาหน่อยสิ มิเช่นนั้นเหรอ ฮึคอยดู แสงพวกนี้มันมาจากไหนกัน เฮ้ย เจ้าจะพาข้าไปไหนกันเนี่ย อะไรฟะเนี่ย นี่มันคือ มนตราแห่งสี่จตุเทพนักษัตร สามารถเปลี่ยนระเบียบของจักรวาล เพียงมนตราได้เอ่ยเสียงเรียกสัตว์แห่งจตุรเทพนักษัตรออกมา สี่จตุรเทพนักษัตรไม่ใช่ว่าระดับ พวกนักษัตรเหล่านี้มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับคัมภีร์ทมิฬในตัวเราแน่ มีบางคนพบวิญญาณยุทธในใจกลางของกาแล็กซี่ เป็นไปได้ยังไง วรยุทธ์อะไรกัน ใครเป็นคนพบมัน มันคือมนตราแห่งสี่จตุเทพนักษัตร เขาไม่เพียงแต่ครอบครองนกกระจอกนพเก้า แต่ตอนนี้ยังครอบครองมนตราที่ซึ่งไม่มีใครเคยทำสำเร็จมาก่อน ช่างเป็นเด็กที่น่าสนใจจริงๆ แม้แต่ขั้นเปลี่ยนนภาก็ยังไม่สามารถเข้าไปในใจกลางได้ แต่เด็กคนนี้เข้าไปได้ยังไงกันนะ เป็นไปได้ไหมที่มนตราบินออกมาจากใจกลางด้วยตัวเอง มีความเป็นไปได้ที่มนตราจะออกมาด้วยตัวเอง เจ้ามนตรามันชอบทำตามใจตัวเองแน่ๆ เอาเถอะ ข้าจะดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า หากพวกมนตราทั้งหมดมันออกมาด้วยตัวเอง นี่มันคือข้างในคัมภีร์อย่างนั้นเหรอ ผู้บุกรุกจงโค่นข้าซะ และคัมภีร์จะเป็นของเจ้า นี่คือผู้พิทักษ์ของวิญญาณยุทธ เฮ้ย นี่ ฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลือตรงนี้หน่อยนะ ไม่ต้องเลือกข้า ไปหาใครก็ได้ที่สร้างเรื่องขึ้นมาเอง ได้โปรดเถอะท่านหญิงคัมภีร์ทมิฬ เธอเป็นคนพาฉันมาที่นี่ เธอจะทิ้งฉันตรงนี้ไม่ได้นะ เฮ้อ ดูเหมือนว่าผู้พิทักษ์จะไม่สร้างปัญหาให้นายขนาดนั้นนะ ฉันจะบอกอะไรให้นายสักอย่างหนึ่ง ในฐานะที่นายดูแลฉันนะ อย่าไปสู้ตรงๆกับผู้พิทักษ์ แค่ตัดการเชื่อมต่อของมันกับวิหารแห่งนี้ มันจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีก แล้วจะตัดการเชื่อมต่อยังไงล่ะ นายถามฉันอีกแล้วเหรอ นายถามฉันอีกแล้วก็ ใช้สมองของนายบ้างสิ ตัดการเชื่อมต่อ แต่การเชื่อมต่อมาอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย อย่าบอกนะ พลังที่แปรปรวนนี่มาจากแหล่งรวมจิตวิญญาณ การเชื่อมต่อของผู้พิทักษ์กับวิหารอยู่ที่แหล่งรวมจิตวิญญาณ ทั้งหมดที่ข้าต้องทำก็คือหาจุดเชื่อมต่อซะ ข้าก็สามารถเอาชนะมันได้ เราต้อง confirm ก่อนว่าแหล่งรวมจิตวิญญาณอยู่ที่ ดูเหมือนว่าแสงเหล่านี้เดินทางไปรวมอยู่ที่จุดใจกลางของมัน เจอแล้ว เราทำสำเร็จไหมนะ หืม มาจากไหนกันน่ะ นี่เราทำมันได้เหรอ ถ้าไม่ได้เจ้าตัวเล็กช่วยไว้ละก็เราคงทำให้สำเร็จแน่ เขาล้มผู้พิทักษ์ได้แล้ว เจ้าต้องการให้ข้าปลุกพลังผู้พิทักษ์ขึ้นมาอีกหรือไม่ ไม่ ไม่จำเป็น ถึงแม้ว่าชัยชนะนี้จะไม่ใช่มาจากพละกำลัง แต่มันก็คือชัยชนะเหมือนกัน ข้าก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเจ้าเด็กคนนี้มีไอเดียที่จะล้มผู้พิทักษ์แบบนี้ได้ ดูเหมือนว่าเราจะมีเด็กที่มีแววในหมู่เด็กใหม่แล้วล่ะ เริ่มสนุกแล้วสิ เยี่ยม ในที่สุดเราก็ได้มันมา เฮ้ย นี่เรากลับมาที่นี่ได้ยังไงกัน เจ้าช่างโชคดีมาก เด็กน้อย จริงๆแล้วเจ้าไม่น่าจะได้คัมภีร์มนต์นั้นหรอกนะ ผมได้มันมาเพราะความสามารถล้วนๆนะ ไม่ต้องเป็นห่วง นี่คือโชคดีของโชคชะตาของเจ้า พวกเราไม่ได้จะมาเพื่อเอาคืน <laughs> ฮ่าฮ่า ผมรู้ว่าสารบัญคงจะไม่ทำเรื่องเล็กน้อยแบบนั้น นี่ทุกอย่างโอเคไหม ฮ่าฮ่าเอาเถอะสหายน้อยคนหนึ่งเพิ่งได้พบกับวิญญาณระดับเทพมาและถูกผู้พิทักษ์จัดการไป ฮะไอคนโง่ที่ไหนกันที่ไม่รู้จักประมาณตนเอาซะเลย อะไรนะ วรยุทธ์วิญญาณระดับเทพ ถ้างั้นเจ้าคนโง่นั่นกล้าแตะต้องคัมภีร์ระดับเทพผมพนันได้เลยว่ามันต้องกลับมามือเปล่า เมื่อกี้ข้าพูดว่าเขาทำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ นายหมายความว่าเขาไม่ได้ ไม่เชื่อเลยสักนิด เอะข้าต้องขอโทษด้วยนะที่ทำได้ดีกว่าที่เจ้าคิดไว้ ไอเวรนี่ได้วิญญาณวรยุทธ์ระดับพระเจ้าจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้นจะมีประโยชน์อะไรกับวรยุทธ์ชั้นเซียนบ้านี่ มู่เฉินฝากไว้ก่อนเถอะ ในที่สุดพวกเราก็ได้ออกมา แล้วพบกันใหม่ แล้วนายจะไปไหนต่อ แน่นอนฉันจะไปดูระเบียบการประชุมชั้นสูงของสถาบันนภาเหนือ นายรู้ไหม นายไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ นายแค่ไม่ต้องสนใจคำพูดไร้สาระของหลี่ชวนถงหรอก ทำไมมองฉันแบบนี้ ฉันไม่ได้ทำไปเพราะหลี่ชวนถงหรอกนะ ฉันทำไปเพื่อที่ปกป้องเธอต่างหาก ฉันฝากชมรมเทพธิดาหลัวไว้กับเธอก่อนนะ คุณประธานหญิง ข้าขอตัวไปฝึกวิชาก่อนละ เอาละครับจบแล้วสำหรับสงครามบัลลังก์สวรรค์นะครับ โอ้โห ก็ได้ของดีมาครับพระเอกเรา ตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตามรับชมกันได้ต่อเลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปลง